ทำไมถึงตัดสินใจรับครับ
พี่โอกาสที่เราจะได้ เล่นโสเภณีในชีวิตเนี่ย มันไม่ง่ายนะคะ คือก็ว่าบทคือหนึ่งด้วยบทสองด้วย character สามปกติคนจะเห็นว่าเราเป็นนักเรียนเราติด comedy แล้วก็รู้สึกว่า อืม ตัวก้อยเองก็ชอบและรักการแสดงอ่ะการที่ได้รับโอกาสที่เราจะได้ทำอะไรที่นอกจากสิ่งที่คนคิดว่าเราจะทำได้อ่ะก้อยก็เลยรับอย่างรวดเร็ว
เคยเคยคิดไหมว่าเราเป็นครูสอนการแสดงแต่เราจะมารับบทอย่างเงี้ย
ทันที อาจจะไม่ได้คิดแต่ว่าเป็นอะไรที่ก้อยอยากทำนะก็รู้สึกว่า <laughs> ไม่ได้ หมายถึงอยากทำหมายถึงก้อยชอบทำอะไรใหม่ๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยตอนที่บอลเรียกไปคุยก็รู้สึกว่าเฮ้ยได้เล่นเป็นโสเภณีและเพื่อนโสเภณีของเราคืออิงฟ้ากับชาเลตเหตุใดเล่าแล้วมีพี่อ้อมอีกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าโปรเจกต์น่าสนใจมากแล้วยิ่งไปกว่านั้นคือเนื้อเรื่องที่มันตีแผ่มันมันให้อะไรกับสังคมค่ะก็มันเป็นประเด็นที่ที่มันมีอยู่จริงนะปัจจุบัน แล้วก็เป็นอะไรที่อืม ควรสังคมควรจะตั้งคำถามอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตัวก้อยอินอยู่แล้ว
อืมไป
ครับ
research ยังไงบ้าง
ก็เพิ่งไปมีไปซอยคาวบอยไปเดิน
ต้องเอ่ยต้องเอ่ยสถานที่
คือไม่ต้องไม่ต้องไกลมากอยู่การเมืองคือก็ก็เดิน
ขับรถผ่านอ่ะ
ใช่ก็เดินเข้าไปเลยไม่เดินฉ่ำเลยแล้วเราก็ดูว่าโอเคพี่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  character นี้เนี่ยเขาเขามีวิธีการในการ express ยังไงในขณะเดียวกันเราเคยแบบขับไปทางแบบฝั่งแบบสวนหลวงเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วอาชีพนี้มีหลากหลายแบบมากบางคนเขานั่ง นั่งอยู่ที่พื้นแล้วเขาก็แบบแค่รอให้คนมาอะไรเงี้ยในขณะที่บางคนแบบ มาค่ะ
present อ่ะอ่ะ
เราก็ต้องถามว่าโบตันเป็นแบบไหน
อ่ะแล้วเป็นแบบไหน
อ่ะแล้วพี่ดูการแต่งตัวหนูว่าพี่ว่าเป็นแบบไหน
นั่งพื้นแน่นอน
ไม่ไม่คือก้อยรู้สึกว่า ตัวละครโบตันเป็นตัวละครที่ที่เขาต่อสู้แล้วค่อยว่าเขารู้ว่าเขาทำสิ่งเนี้ยมาเขาก็เป็นเหมือนอาชีพหนึ่งที่เขาต้องทำเพราะฉะนั้นอ่ะเขาต้องใช้เรือนร่างของเขาให้ได้มากที่สุดอะไรประมาณเนี้ยเพื่อให้ได้มาแล้วเขาก็รู้สึกว่า เราเกิดมาแบบเนี้ยเราก็ต้องทำมันให้ดีที่สุด
อืมอีกหนึ่งสิ่งที่เราเห็นคือต้องเต้นกับเขาด้วย
ประมาณนั้นค่ะ โอ้โห สุดๆ
โอเคที่ปกติเราเคยเห็นเต้นแล้ว after party แต่อันนี้มันต้องเต้นแบบว่า มีลีลา
หนูพูดตลอดว่าเต้นเดียวที่ถนัดคือเต้นกับเพื่อนเต้นเที่ยว
อ่า
แต่ว่าอันฉันเต้นไปเรื่อยแต่อันนี้พอมันจริงจังเราก็รู้สึกว่าก็ท้าทายแต่ถามว่ายากไหมยากมากเลยอะ ด้วยกล้ามเนื้อแล้วคือหนูเป็นคนเส้นตึงมากด้วยกล้ามเนื้อด้วยด้วยด้วยเพลงด้วยสไตล์ด้วยแต่สิ่งเดียวที่ทำได้คือฝึกแล้วก็ตั้งใจแล้วหนูไม่รู้หนูก็ถามน้องเลยชาเลต พี่ว่าท่าเดียวพี่ทำแปลกมาก
อ่ะ
น้องทำให้พี่ดูหน่อยกล้ามเนื้อจัดการยังไงก็รู้สึกว่า สมมุติว่าร้องก็จะถามฟ้าฟ้าพี่ร้องอันเนี้ยมันแปลกๆก็รู้สึกบอกว่ามีทีมที่ดีแล้วมันช่วย support กันค่ะ
อืมจริงๆไม่ได้ว่ามันเต้นไปแล้วมันต้องสวยแล้วมันต้องดูแบบว่าเย้ายวนไปด้วยอ่ะ
ใช่คือมัน inner ด้วยแล้วร่างกายต้องไม่แปลกด้วยซึ่งหนูตัวแข็งอะพี่มันก็จะแปลกง่ายมากแต่ว่าเราก็ปรึกษาครูอะไรเงี้ย
เออ
ครับ
อยากให้เชิญชวนให้คนติดตามว่าจะได้เห็นก้อยในลุคใหม่
จ้ะ เชื่อว่านี่เป็นมิติใหม่ของของซีรีส์ไทยแล้วก็ถ้าสำหรับตัวก้อยก็ว่านี่เป็นอีก character หนึ่งที่ทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยสำหรับซีรีส์บางกอกคณิกานะคะ on วันที่แปดพฤษภาคมนะคะสองทุ่มครึ่งพุธพฤหัสนะคะทางวันสามสิบเอ็ดนะคะแล้วก็ uncut นะคะ วันดี Original ค่ะ
อ่ากับเรื่องราวที่เราโพสต์อวยพร
จ้ะ
อดีต
ครับ เป็นยังไงหรือว่ามันเหมือนแบบเกรงใจเออจริงๆก็ตามนั้นเลยค่ะก้อยรู้สึกว่าสิ่งที่ก้อยโพสต์ไปพิมพ์ไป สิ่ง <laughs> ที่ก้อยโพสต์ไป <laughs> พิมพ์ไปอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างชัดเจนในสิ่งที่ตัวก้อยพูดอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าอะไรที่มันไม่ชัดเจนหรือมันมีอะไรที่สงสัยอ่ะเออ ก็ขอเป็นแบบตัวก้อยคุยกับพี่นิกกี้เองละกันแต่ว่าสำหรับก้อยก็รู้สึกว่าจุดยืนก้อยค่อนข้างชัดเจน
อืม
ไม่ได้ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรมากกว่านี้
จริงๆเออจริงๆมันตัดสินใจนานมากกับสิ่งที่โพสต์เพราะหลายคนก็ตีความในสิ่งที่เราโพสต์
คือก็ว่าคนก็ตีความได้หลายแบบซึ่งก้อยก็ไม่รู้สึกว่าอยากจะห้ามให้ใครตีความแบบไหนแล้วแต่จะคิดเลยแต่ก็ว่า message ที่ก้อยเลือกที่จะพิมพ์เข้าไปที่ส่งไปถึงพี่นิกกี้ก็ว่าเขาได้รับ
อืม
แล้วก็ เราเป็นเราเป็นเพื่อนกันอะจริงๆอะไรที่มันนอกเหนือว่าอะไรที่มันนอกเหนือไปกว่านั้นคือก้อยก็ได้คุยกับเขาอยู่แล้วค่ะใช่ค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามในสิ่งที่พี่ตีความ
ครับ
ว่าซังอ๋อก้อยบอกว่าให้ move on ก็คือจากนี้ไปจะไม่มีการ
อือหือ
return
อืม
พี่อ่ะพี่พี่ตีความอย่างนี้ก้อยมองยังไง
ก้อยก้อยโอเคก้อยก็จะใช้คำว่างี้ถ้าคำไหนที่ก้อยไม่ได้เลือกพูดอะแปลว่าก้อยแบบอึดอัดที่จะพูดคำนั้นเหมือนก้อยไม่ชอบพูดอะไรที่ตัว ไม่อยากจะให้มันแรงเกินแล้วก็ไม่อยากให้มัน เออเหมือนมาบีบรัดเราที่ต้องพูดคำนั้นแต่จริงๆแล้วในความหมายของ สิ่งที่ก้อยพิมพ์ไปอ่ะถ้าพี่จะตีความแบบนั้นส่วนตัวก้อยคิดว่าไม่ได้ผิด
อืม
แต่ว่าคงไม่ใช่คำที่ก้อยจะมาพูดว่าไม่ค่ะฉันจะไม่อย่างงู้นฉันจะไม่อย่างนี้ก้อยรู้สึกว่า วิธีหรือการพูดของก้อยเท่านั้นคือสิ่งที่ก้อยอยากพูดแหละ ครับ
เมื่อกี้ก้อยบอกว่าการที่ก้อยโพสต์ไปพี่นิกกี้เข้าใจในสิ่งที่
อืมเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า นั่นเอาพูดตรงๆนะการที่เราเลือกที่จะโพสต์ในที่สาธารณะ มันคือการที่ก้อย statement ถึงจุดยืนของก้อยที่ไม่ใช่แค่บอกเขาแต่บอก บอกทุกคนแต่อะไรที่ก้อยอยากบอกเขาก้อยบอกเขาเองอยู่แล้ว
อืมอืม
เออมัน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 รู้อยู่แล้วว่าการที่เราพิมพ์เนี้ยคนจะเห็นแบบไหนแล้วนั่นคือจุดที่ก้อยเลือกแล้วว่านี่คือจุดยืนของเรา
อืม
เพื่อที่คนจะได้ไม่กดดันเขาด้วยไม่กดดันเราด้วยแล้วก้อยรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้จริงๆสำหรับก้อยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากแต่มันก็คาราคาซังมานานแล้วก็มีความไม่ชัดเจนในหลายๆอย่าง
อืม
<laughs> มีความไม่ชัดเจนในหลายๆอย่างแค่นั้นเองก้อยแค่รู้สึกว่าในวัยสามสิบของก้อยแล้วอะก้อยก้อยอยากทำอะไรให้ให้ความสัมพันธ์หรือการใช้ชีวิตของก้อยมันมันเรียบง่ายค่ะไม่ต้องมา เอ๊ะมันยังไงกันแน่เอ๊ะมันยังไงกันแน่ซึ่งถ้าแค่นั้นเอง
คือมันก็มีแบบ
อะไรยังไงนะจ๊ะ
เอาไม่งั้นพี่ถามไปกันที่ผ่านมาพอหลายคนคาดหวังว่าจะต้องแบบว่ากลับไปเป็นเหมือนเดิมเนี้ยมันทำให้ก้อยใช้ชีวิตลำบากไหมกับความคาดหวังของคนอื่น
เออมันไม่ถึงกับกดดันหรอกแต่มัน ก้อยรู้สึกว่าก้อยเป็นคนที่ เหมือนตั้งคำถามแล้วต้องได้คำตอบกับตัวเองประมาณนึงอะว่า เอ๊ะกับสถานการณ์ตอนนี้เราเราจะเอายังไงกันแน่นะกับระยะเวลาที่ผ่านมานานขนาดนี้เราจะเอายังไงกันแน่เราแค่ว่าเราอยากก้าวไปในวัยที่โตขึ้นด้วยความชัดเจนกับตัวเองแค่นั้นเองแล้วมันไม่ใช่แค่ชัดเจนกับตัวก้อยแต่มันคือการชัดเจนกับคนที่สำคัญคนหนึ่งในชีวิตของก้อยซึ่ง
อืม
ก้อยก็เลยเลือกที่จะทำสิ่งนั้นแค่นั้นเอง
อืมแสดงว่าโพสต์นั้นก็คือชัดเจนแล้วว่า
มันก็ชัดเจนในสิ่งที่ก้อยก้อยก้อยบอกเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่เป็นไงพี่ถามที่ผ่านมามันมีคนเข้าใจผิดไหมว่า ก้อยกับนิกกี้กำลังจะ return ทำให้คนที่จะเข้ามาทำความรู้จักเขาไม่กล้าเข้ามามันมีส่วนนะ
อ๋อหนูไม่ได้สนใจตรงนั้นเลยอะหนูรู้สึกว่า เรื่องของหนูกับพี่นิกกี้มันมันเป็นเรื่องของหนูกับเขามากๆในขณะที่ถ้าคนอื่นเขาจะเข้ามาแล้วเขาติดอันนี้ก็เป็นอะไรที่ห้าม
อืม
ห้ามความคิดของเขาไม่ได้อยู่แล้วหรือแม้กระทั่ง ไม่ว่าเขาจะเข้ามาจากฝั่งไหนก็ตามมันเป็นเรื่องที่ที่เราจัดการเขาไม่ได้แล้วก็ไม่ใช่ concern ไม่ไม่ใช่สิ่งที่หนูจะต้องห่วงแทนเขาแต่เป็นสิ่งที่ ที่ที่เขาอาจจะต้องจัดการตัวเองเพราะว่าหนูว่าความสัมพันธ์นี้ของหนูกับ กับพี่นิกกี้มันค่อนข้างชัดเจนมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้หนูแค่รู้สึกว่าหนูไม่ได้คิดสิ่งนี้ base จากคนอื่นไม่ได้คิดว่าเฮ้ยคนเราคนนั่นคนจะมองเราว่า
อืม คนจะมอง
นี่ยังนี่อยู่เลยไม่หนูแค่รู้สึกว่าตัวเราต้องการอะไรในชีวิตและเรา อยากมอบอะไรให้เขาในชีวิต
อืม
หนูคิดจากเขาและหนูเป็นหลัก
ไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามเราที่โพสต์ไปพี่นิกกี้เขามี feedback ยังไง
เขาส่งหัวใจมา แล้วหนูก็ส่งหัวใจกลับ
เออ
ใช่แล้วก็ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะถ้าสมมติว่ามีแบบเออน้องหมามีเรื่องครอบครัวคือคำที่หนูว่าจริงๆแล้วสำคัญและชัดที่สุดคือ คนคนนี้เป็นคนที่หูหนูห่วงมากที่สุดคนหนึ่งในชีวิต
อ่า
แล้วมันก็จะเป็นแบบนั้นแต่แค่มันถูกเปลี่ยนไปในรูปแบบอื่นแล้วแค่นั้นเอง
ใน part พี่นี้เราห่วงอะไรเขาเพราะว่าอย่างตอนที่เขา
ประมาณนั้น
สงกรานต์หัวแตกเราก็เขาก็ไปเราก็ไปดึงดอกแล้วว่าใช้ชีวิตได้อย่างระมัดระวังเรายังห่วงอะไรเขาไหมหมายถึงอะในฐานะที่เขาเป็นพี่เราที่สนิท
เออ ก็เยอะอะเช่นแบบเช่นสงกรานต์อะหนูก็ถามว่าสติ แล้วสมัยแล้วหนูรู้สึกว่าการที่หนูถอยออกมาเป็นเพื่อนเขาเป็นพี่น้องเขาหนูพูดได้ตรงมากเช่นแบบไปสงกรานต์หัวแตกหัวจิ้มหัวเงี้ยหนูก็ถามว่าพูดจริงตายได้เลยนะ หนูก็จะบอกเขาอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งเรื่องใช้เงิน เรื่องทัศนคติแต่มันคือการที่เราเตือนแต่ว่าสุดท้ายเขาเลือกในเวไหนจริงๆแล้วว่าเห็นแบบนั้นเขาเป็นคนเขาเป็นคนฉลาดนะพี่นิกกี้อะแล้วเขาก็รู้ว่าเขาจะเอาอะไรในในชีวิตประมาณนึงเราแค่เราแค่พูดในมุมที่เป็นห่วงเขาในบางเรื่องเฉยๆเรื่องเรื่องสุขภาพหลักๆแต่ว่าถ้าในเรื่องทางเลือกของชีวิตหนูว่าเขามีเวของเขาอยู่แหละ ครับ
แล้วอย่างทุกวันนี้ถ้าถามเรื่องของก้อยเราเหงาไหมเพราะว่าเพื่อนเราก็มีครบทุกคู่เลยนะ
เราเหงาไหมหนูเริ่มหนูเริ่มจัดการทุกอย่างได้ดีขึ้นเป็นอย่างมาก เพื่อนก็ไปฮันนีมูนแล้ว เพื่อนคนหนึ่งก็ไปแล้ว แล้วก็พี่เห็นว่าพี่น่าจะเห็นว่าหนูทำงานเยอะมาก หนูรู้สึกว่าการที่หนูใช้พลังกับการที่ไปลงกับงานหนูเพิ่งออกเพลงหนูเพิ่งทำนู่นทำนี่หนูรู้สึกว่าเออการอยู่คนเดียวในแล้วใช้เวลากับตัวเองมากๆมันก็ฟินอีกแบบอะค่ะแล้วมันก็มีเพื่อนโสดอีกเยอะ ที่ไม่ใช่แค่เราอย่าเพิ่งไปไหน ยังมีเพื่อนโสดอีกหลายคนใช่ประมาณนั้นค่ะ
แต่เพื่อนออกสื่อมีแฟนครบหมดทุกคนเลยนะ
ยังยังยังกลุ่มเรามีคนที่ไม่มีอยู่เป็น แอล จี บี ที คิว
ก็มีอยู่คนเดียว
แกแรง
พูดเอง
เราก็พูดเออ feel นั้นแต่ว่า แต่ก้อยว่าอืม ก็มีแม่ก็มีหมาก็มียาย ก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ก้อยว่ามัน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 ทำแล้วก็ เออ คือถ้ามีก็ดีอะแต่ถ้าไม่มีก็ว่าก็ยังมีโฟกัสมีอะไรทำ
แต่มีใครพอที่จะก้าวเข้ามาบ้าง
จีจ้าออแอเหรอคะจีจ้าอจีจ้าออแอก็คงมีบ้างแต่ว่าถามว่า จริงจังแล้วก็อยากรีบมีแฟนไหมก็บอกเลยว่าไม่ไม่อยากยังค่ะ
ไม่ไม่ถามใน status ที่ก้อยอยู่ตรงกลางเราสองคนพลังความรักค่อนข้างสูงอย่างวีไวโอเลตกับดีเนี่ยมันมันรู้สึกยังไงบ้างแบบ มันได้รังสีกันไหมหรือว่าอ๋อ เพราะเพราะสองเพราะทั้งสองคนนี่ก็คือแบบที่สุด
คือถ้าติดลำนะ จะไปทางฝั่งวีกับเก้า
เอ่อ
พอบ้านเนี่ยก็จะเป็นบ้านที่แบบอุ้ยวันนี้เธอสวยจังเลยวันนี้เธอก็หล่อจังเลยเธอร้องเพลงชมกันอยู่นั่นน่ะ ในขณะใช่ในขณะที่มีนกับดีมจะค่อนข้างปกติ จะใช้ชีวิตง่ายๆแต่บ้านเนี่ยเขาจะเป็นบ้านแบบอวยกันแล้วอืมไป <laughs> ก็จะมีบ้างชิลๆแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เวลาอยู่กับเพื่อนก็มีความสุขค่ะเพราะว่า ก็ไม่ได้ทรีตเขาว่าผมเป็นแฟนกันแต่ว่าทั้งมีนแล้วก็ทั้งก้าวเป็นเป็นเพื่อนก็อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยจอย
แต่ว่าถ้าตอนนี้ยังไม่มีเราก็
ค่ะ
happy กับชีวิตโสดจริงๆเลย
ก็ happy happy นะ happy คือถ้ามีเข้ามาคุยกันรู้เรื่องก็ดีไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหฉันจะครองโสดไปตลอดแต่ว่าถ้าณวันนี้มันยังไม่ได้มีอะไรที่ ชัดเจนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบนี้โอเค happy ดีค่ะ
ทั้งนี้คือแจ้งให้คุณบอสทราบด้วยว่าอย่าไปไหน
ฉันต้องไปก่อน
เอ้า เอาได้เขามีก่อนนะ
ฉันต้องไปก่อนอ่ะก็ยินดีแหละแต่ก็พูดพูดให้ฟังอย่าอย่าเพิ่งรีบ
เอาเหรอโอเค
อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบครับประมาณนั้น